จากบทสนทนาที่ถูกแฉในโลกโซเชียลระหว่างฮุนเซนกับแพทองธารชินวัตรที่มีการโจมตีแม่ทัพภาคที่สองว่าอยากเท่และตนพร้อมที่จะทำตามที่ฮุนเซนสั่งสร้างความโกรธเคืองและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างทางโซเชียลจนมีนักวิชาการและผู้ที่เคลื่อนไหวทางสังคมหลายท่านออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและจากกรณีดังกล่าวบิ๊กแดงแฟนเพจได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยฝากถึงรัฐบาลว่าแค่เก้านาทีก็ด่าแม่ทัพภาคที่สองถึงขนาดนี้แล้วคลิปเต็มสิบเจ็ดนาทีจะขนาดไหนพรรครัฐบาลทุกพรรคคุณจะร่วมกับแม่ทัพภาคที่สองที่อยู่ฝ่ายเดียวกับคนไทยหรือจะเลือกอยู่กับฝ่ายที่เป็นภัยต่อความมั่นคงรวมไปถึงได้แชร์โพสต์ของนายพิชิตชัยมงคลที่โพสต์ว่าเตรียมตัวออกมาไล่แพทองธารชินวัตรกลับไปกัมพูชาคนขายชาติในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด เวลา สิบ โมงที่ทำเนียบรัฐบาล
พรรคภูมิใจไทย สรุปแล้วสสพรรคเพื่อไทย นักการเมืองไทยก็ไม่ได้คำนึงถึงอธิปไตยของประเทศ เขาเขาประชุมพรรคเพื่อไทยเพื่อลงมติทวงคืนกระทรวงมหาดไทยประเทศไทยเลยชิบหายเพราะฮุนเซน เมื่อวานที่ฮุนเซนประกาศบอกว่า สนธิลิ้มทองกุลพี่สนธิลิ้มทองกุลเป็นศัตรูกับกัมพูชา จตุพรพรหมพันธุ์ น้องชายเนี่ย ก็ให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆหน่อย พี่น้องครับ เมื่อวานผมก็เล่าให้พี่น้องฟังกรณีที่ นี่เป็นสงครามข่าวสารที่ไทยแพ้มาโดยตลอด ความหมายว่ากัมพูชาโดยฮุนเซน ก็มาตีประเด็นแยกคนไทยกับรัฐไทยกับกองทัพออก แยกคนไทยด้วยกันด้วยซ้ำไป ก็พยายามบอกว่า คุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นศัตรูของกัมพูชา ผมก็อยากถามเนี่ยอยากถามถามไปยังทักษิณชินวัตร ตอนนี้นี่ศัตรูร่วมของทักษิณชินวัตรกับฮุนเซนเนี่ยเป็นศัตรูคนเดียวกันเนี่ย คือคนไทยที่รักชาติ คำถามก็คือว่าทักษิณชินวัตรจะยืนฝั่งไหนระหว่างฝั่งคนไทยกับฝ่ายฮุนเซน ถามใจทักษิณถามแพทองธารชินวัตรก็ได้ สรุปแล้วแพทองธารชินวัตรในฐานะรัฐบาลไทย จะยืนอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้แพทองธารจะกล้าตอบประเด็นนี้ไหม แต่ที่สำคัญพี่น้องครับ กรณีของพี่ตู่จตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยมันสะท้อนอะไรหลายอย่าง ผมก็อยากให้ฮุนเซนพูดมาให้เยอะ พี่ตู่ก็จะได้โต้กันเยอะๆก็อย่างที่พี่ตู่บอกแล้วครับ พี่ตู่ไม่ได้ ลี้ภัยหรือไม่ได้หนีออกจากประเทศไทยเหมือนใครบางคนไง ดังนั้นสิ่งที่เขาสามารถตอบโต้ได้ก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำ สิ่งที่ไปที่กัมพูชาก็เพราะว่าทักษิณให้ไปในตอนนั้น แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่แค่การทวงบุญคุณของ จตุพรพรหมพันธุ์เท่านั้น สิ่งที่ฮุนเซนพูดมา มันสะท้อนอะไรบางอย่างพี่น้องครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของฮุนเซนกับทักษิณมีความสนิทชิดเชื้อกันดีสองคนต่างกุมอำนาจรัฐ อย่างน้อยก็คอยชักใยอยู่เบื้องหลังฮุนเซนกุมอำนาจรัฐที่กัมพูชามีลูกชายซุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถือว่ากุมอำนาจรัฐไว้เบ็ดเสร็จ ทักษิณชินวัตร ไม่ได้อยู่เมืองไทยในตอนนั้น แต่มีเครือข่ายมีนอมินีไม่ว่าจะสมชายวงศ์สวัสดิ์สมัครสุนทรเวช หรือแม้แต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรถัดมาล่าสุดก็คือเศรษฐาทวีสินและมาแพทองธาร ความหมายคือว่า ระบอบชินวัตรมีนอมินีมาคุมอำนาจรัฐในประเทศไทย ความสัมพันธ์ของทั้งสองคน เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยคนไทยมีความแตกต่างทางการเมืองทางความคิด มีคนเสื้อเหลืองคนเสื้อแดง ทักษิณชินวัตรไปใช้บริการบุญคุณ ทักษิณชินวัตรไปพึ่งใบบุญของฮุนเซน เอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมือง ในประเทศ คนเสื้อแดงส่วนหนึ่ง ก็เดินทางไปที่กัมพูชา ไปพักที่กัมพูชาแล้วไปต่อยังประเทศอื่นๆแต่ฐานในการเริ่มต้นในการออกจากประเทศไทยคือเดินทางไปกัมพูชาก่อน ดังนั้นด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัว ที่ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของรัฐเนี่ย แต่ฮุนเซนเขาได้เปรียบครับ ได้เปรียบตรงที่ฮุนเซนครองอำนาจมาโดยตลอดแล้วอยู่ในฐานะรัฐมาโดยตลอด วันนี้สิ่งที่ฮุนเซนพูดบอกว่า จตุพรน้องชายเบาๆหน่อย มันเหมือนไม่ใช่ทวงบุญคุณเฉพาะจตุพรเพราะจตุพรไม่ได้ ไม่ได้ลี้ภัยไปที่กัมพูชาไงแต่ฮุนเซนกำลังตบหน้าทักษิณชินวัตร กำลังทวงบุญคุณทักษิณไกลๆหรือแม้แต่ ปรามแพทองธารปลายๆว่าพวกคุณเบาๆหน่อยพอเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองทั้งทักษิณทั้งแพทองธารทั้งคนอื่นๆคนเสื้อแดงต่างหนีไปพึ่งใบบุญฮุนเซนอยู่ที่ประเทศกัมพูชาทั้งนั้น ถอดรหัสกันอีกหน่อยก็คือว่าความหมายคือว่า ฮุนเซนพูดในฐานะรัฐ แล้วตอนนี้แพทองธารซึ่งเป็นลูกสาวของทักษิณ อยู่ในฐานะรัฐบาลเช่นเดียวกัน ใครถือไพ่เหนือกว่า ใครจะเกรงใจใคร ความหมายคือว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่สร้างคนเสื้อแดงขึ้นมาแล้วปล่อยคนเสื้อแดงไปเนี่ย แบบที่ทักษิณบอกว่าส่งผมถึงแล้วเนี่ยแล้วก็ถีบเรือหัวส่งเนี่ย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยสร้างพี่น้องคนเสื้อแดงขึ้นมาแล้วปล่อยให้เขาลี้ภัยอยู่ที่นั่น บุญคุณเป็นบุญคุณส่วนตัวแต่วันนี้ฮุนเซนพูดในฐานะรัฐแล้วแพทองธารอยู่ในฐานะรัฐเหมือนเอาบุญคุณส่วนตัวมาทวงบุญคุณประเทศไทย แพทองธารจึงมีท่าที ที่ไม่ได้เข้มแข็งใส่กัมพูชาเพราะมีลูกเกรงใจส่วนบุคคลกันอยู่ ทักษิณชินวัตรจึงไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้แข็งแรง จึงประกาศเป็นโนแมนแลนด์ตรงนั้นจึงบอกว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนี่ นี่คือพฤติกรรมที่เอาประเทศไปเสี่ยง เป็นพฤติกรรมที่เอาประเทศเป็นตัวประกันเนี่ย เป็นเรื่องของบุญคุณเป็นเรื่องคุณระหว่างบุคคลสองคน แต่มากลายเป็นความเกรงใจระหว่างประเทศไม่ได้ หลายคนก็บอกว่าถ้าทักษิณมีอำนาจ กรณีเกิดข้อพิพาทไทยกัมพูชาจะไม่เกิดขึ้น ทุกคนก็ฟันธงไปทำนองเดียวกันว่ายังไงสองคนก็คุยกันรู้เรื่อง แต่วันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นไง หรือว่าเขาคุยกันรู้เรื่องก็ไม่แน่ใจนะ มันจะกลายเป็นว่า สองตระกูลคุยกันรู้เรื่องมีแต่พี่น้องประชาชนกับกองทัพเท่านั้นแหละที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ดังนั้นนี่ ความสัมพันธ์ส่วนบุคคล ความเกรงใจส่วนบุคคล ที่ทักษิณต้องพึ่งใบบุญฮุนเซนในตอนนั้น มันกลายเป็น มันกลายเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่กันไม่ให้ฮุนเซนกลัวประเทศไทย เขาก็ไม่กล้าความหมายคือทักษิณก็ไม่กล้าอะไรมากเพราะถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นไปอีก ก็ไม่รู้จะไปช่องไหนแล้วทีนี้ สมมติ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เกิดลงฟันดาบกันชึบทับภายในเดือนหน้า พี่น้องคิดว่าช่องทางธรรมชาติที่ทักษิณจะหนีเนี่ยมีประเทศไหนที่เปิด อ้าแขนรับบ้าง ไปพม่าก็คงไม่ได้ ไปมาเลเซียก็คงละยากลำบากต้องขึ้นเรือไปหน่อย แต่ถ้าไปช่องทางธรรมชาติฝั่งตะวันออกที่มีฮุนเซนเพื่อนรักของทักษิณกุมอำนาจอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นช่องทางธรรมชาติที่พอหนีออกไปได้ดังนั้นเนี่ย ไอ้ความเกรงใจสองเกรงใจที่กักกันอยู่ ฮุนเซนจึงไม่กลัวประเทศไทยไง ฮุนเซนฮุนเซนและสุนมาเนตจึงไม่ไว้หน้ารัฐบาลไทย เพราะยังไงเสียเนี่ย ท้ายที่สุดถ้าทักษิณชินวัตร เกิดอุบัติเหตุทางคดี แล้วต้องหนีออกนอกประเทศเป็นช่องทางธรรมชาติ ยังไงก็ต้องเดินทางผ่านกัมพูชาอยู่ดี ฮุนเซนเขารู้เรื่องนี้ดี ฮุนเซนจึงปล่อยข่าว จึงเล่นสงครามการข่าว ก็อย่างที่บอกอ่ะวันนี้เมื่อวานก็ประกาศว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นศัตรูอันดับหนึ่งแต่ไม่เคยประกาศว่ารัฐบาลไทยที่กำลังจะยิงกันอยู่แล้ว เรื่องดินแดนเนี่ยไม่เคยประกาศว่ารัฐบาลไทยเป็นศัตรูนะ ไม่เคยประกาศว่าเป็นคู่ขัดแย้งไม่เคยประกาศว่าทักษิณเป็นคู่ขัดแย้งไม่เคยประกาศว่าแพทองธารเป็นคู่ขัดแย้งแต่ประกาศกับพลเรือนของประเทศไทยคือ คุณ สนธิลิ้มทองกุล ความหมายคือว่านี่คือสงครามการข่าวที่ฮุนเซนเขากุมอำนาจกุมความลับของทักษิณไว้อยู่ แล้วก็สามารถออกหมัดได้อย่างเต็มที่ คือความเป็นลูกผู้ชายของฮุนเซนเราไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ เราไม่เห็นความเป็นลูกผู้ชายของฮุนเซนอยู่แล้วแหละ เขาก็ไม่ได้ไว้หน้าไม่มีไม่มีสถานะทางการทูตที่ถือว่าเป็นลูกผู้ชายหรอก เพียงแต่ว่าขนาดเขาไม่มีสถานะทางการทูตที่เป็นลูกผู้ชาย ไอ้คนของไทยเนี่ยอย่างทักษิณชินวัตรแม้แต่รัฐบาลไทยแพทองธารยังบินไปเคารพเขาถึงกัมพูชาเลย ด้วยสถานะแบบนี้พี่น้องครับ ด้วยความเกรงใจบุคคลน่ะมันกลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างประเทศระหว่างรัฐที่ ไทยตอนนี้ไม่สามารถ ทำงานได้อย่างเต็มที่ นอกจากทำงานไม่ได้เต็มที่มันก็ไปกักการทำงานของฝ่ายความมั่นคงเขาไว้อีก ฝ่ายความมั่นคงจะทำงานกันเต็มที่รัฐบาลก็บอกว่าเจรจากันได้คุยกันรู้เรื่อง ที่ผ่านมากี่อาทิตย์กี่วัน กลายเป็นคุยกันรู้เรื่องเฉพาะบุคคล แต่พี่น้องประชาชนไม่รู้เรื่องกับรัฐบาลเลย เมื่อวานบอกจะตั้งวอลลุ่มแถลงข่าวเป็นรายอาทิตย์รายวัน ให้ข่าวเป็นรายวันผมก็เรียนบอกพี่น้องไปเมื่อวาน มันไม่ใช่เรื่องว่าจะให้ข่าวถี่มากน้อยขนาดไหน ไม่ใช่เรื่องว่าต้องให้ข่าวเป็นรายชั่วโมง แต่สิ่งที่เสนอข่าวสิ่งที่สื่อสารออกไปแมสเสจที่ออกไปต่างหากว่า กล้าที่จะยืนยันอธิปไตยของประเทศไทยหรือไม่ นี่คือสิ่งสำคัญในการที่ต้องยืนยันอธิปไตยของประเทศ แต่ที่ผ่านมา มันไม่เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่เห็นว่าแนวโน้ม สงครามการข่าว ของสังคมไทยของประเทศไทยเนี่ยจะเหนือกว่ากัมพูชา ถึงแม้จะปิดด่านพี่น้องครับ วันนี้สื่อกัมพูชาก็ตีข่าวเหมือนเป็นผู้ชนะ บอกว่าคนกัมพูชามาใช้ บริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลที่จังหวัดอุบลลดลงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กัมพูชาตีข่าวใหญ่โตเหมือนเป็นผู้ชนะว่าคนกัมพูชาไม่ได้มาใช้บริการที่โรงพยาบาลประเทศไทย เราก็บอกนี่เป็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของกัมพูชากันเนี่ย คนไทยดีใจกันทั้งประเทศนะ จำนวนเงินสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท ที่ตอนนี้กัมพูชาคนของกัมพูชาที่มาใช้บริการทางการแพทย์ที่ประเทศไทยติดหนี้ภาพรวมทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย ติดหนี้บริการทางการแพทย์ที่เมืองไทยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทยังไม่จ่าย ความหมายคือว่าฮุนเซนกล้าที่จะควักเงินส่วนตัวมาใช้หนี้รัฐบาลหรือใช้หนี้โรงพยาบาลประเทศไทยไหม รัฐบาลไทยกล้าทวงหรือเปล่าวะ นอกเหนือจากไม่กล้าทวงยังไปให้เขายืมเงินกันอีก ในขณะที่ ยู เอ็น ก็บอกว่ากัมพูชาเป็นแหล่งที่ต้องสุมทำให้เกิดขบวนการค้ามนุษย์เป็นจำนวนมาก แล้วทักษิณชินวัตร แพทองธารชินวัตร ในฐานะนายกรัฐมนตรี คุณคบคนแบบขบวนการค้ามนุษย์ใช่ไหม คนเช่นไหนก็คบคนเช่นนั้นใช่ไหม คนเลวก็คบคนเลวคนดีก็คบคนดีกันใช่ไหม คนเช่นเดียวกันศีลเสมอกันจึงคบกันใช่ไหม วันนี้ล่าสุด ก็ประกาศเลื่อนยังไม่มีกำหนดไม่มีท่าทีการประชุมแก้ไขระดับ แม่ทัพผู้นำเหล่าทัพ อาร์ บี ซี คือตัวย่อมันเยอะเหลือเกิน เจ บี ซี บ้าง อาร์ บี ซี บ้าง ถ้ามันเยอะมากก็คิดคำเดียวพอคิดถึง อาร์ พี จี ก็พอ ถ้ามันคุยกันไม่รู้รู้เรื่องก็คิดคำเดียว ไอ้ เจ บี ซี ก็ลืมไปก่อน อาร์ บี ซี ก็ลืมไปก่อนให้คิดถึง อาร์ พี จี ไว้ก่อนปลอดภัยดีที่สุด คือเขาเล่นแง่มาโดยตลอดแล้วไทยรับทราบ ไทยเข้าใจรู้ว่ากัมพูชาเนี่ยเล่นแง่รัฐบาลกลับอ่อนแอในเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะรัฐบาลไทยไปห่วงเฉพาะปัญหาภายในกันอยู่ เถียงกันเรื่องตำแหน่งอยู่ ศึกนอกก็ลบกันจะลบกันอยู่แล้วเขาหันกระบอกปืนใส่กันอยู่แล้ว ไทยก็หันกระบอกปืนใส่กัมพูชาก็หันกระบอกปืนมา ก็อย่างที่แม่ทัพภาคที่สองบอกล่ะ ใครจะหันกระบอกไปกระบอกปืนใส่ประเทศตัวเอง มันก็ต้องหันใส่ฝั่งตรงข้าม เขาหันมาแล้วก็หันไป ไอ้ที่เราไม่บอกเปิดเผยเนี่ยก็ต้องเยอะ แอบซ่อนไว้ใต้ต้นไม้ในป่าก็มีเยอะ แต่ที่สำคัญพี่น้องครับ ท่าทีของรัฐต่างหาก ท่าทีของรัฐบาลต่างหากมัวแต่ทะเลาะกันเรื่อง จะแย่งเก้าอี้ มัวแต่ทะเลาะกันเรื่องโควต้า พอรัฐอ่อนแอสงครามข่าวสารเขาจึงเข้มแข็ง ถ้าการเมืองอ่อนแอประเทศไหนก็แล้วแต่ การเมืองภายในประเทศอ่อนแอผู้ต่อสู้ผู้ตรงข้ามเขาก็จะใช้สงครามข่าวสารมาเป็นตัวนำในการทำลายประเทศนั้นๆมันไม่ได้สร้างเอกภาพใน ในประเทศตัวเอง ที่สำคัญคือสร้างไม่ได้ด้วยเพราะสร้างไม่เป็น เพราะรัฐบาลนำโดยแพทองธารไม่สามารถสร้างเอกภาพทางข้อมูลข่าวสารและความมั่นคงได้เพราะทำไม่เป็นไม่มีประสบการณ์ขาดประสบการณ์ทั้งสิ้น แล้วเราก็ปล่อยให้แพทองธาร มาทำหน้าเจือนๆมาทำหน้ายิ้มยิ้ม ออกอารมณ์หงุดหงิดบ้างโมโหบ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้างในการแถลงข่าวเกือบสองอาทิตย์ที่ผ่านมา มันกลายเป็นเฮ้ย สังคมไทยประเทศไทยในภาวะที่ตึงเครียดกันขนาดนี้ ผู้นำรัฐบาลยังไม่สามารถ จะแสดงภาวะการนำทางการเมืองได้ไม่สามารถแสดงการนำทางความมั่นคงได้ หลายคนบอกว่าถึงเวลาที่ ถึงเวลาที่ทหารต้องเข้ามามีบทบาทมีอำนาจมากขึ้นซึ่งเราก็เสนอ เราไม่ได้เสนอให้ยึดอำนาจนะ เราเสนอว่าในฝ่ายความมั่นคงต้องมีความเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยว ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ เครื่องมือที่มีอยู่คือ อัยการศึก เพราะไม่งั้น มันเหมือนจะเงียบลงอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปหลายครั้งเลย มันเหมือนคลื่นมันจะสงบลง การทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะน้อยลงแต่ความตึงเครียดมันเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเงียบเท่าไรน้ำใต้ น้ำแม่น้ำใต้เนี่ยกระแสน้ำด้านล่างนี่ยิ่งไหลลึกไปใหญ่ ดังนั้น ไอ้ความเงียบที่ปรากฏเช่นการปิดด่าน การกำหนดการเปิดการปิดที่แพทองธารบอกว่าอาจจะได้รับผลกระทบกันของสองประเทศไปกำหนดเปิดให้มันตรงกันเนี่ย ด้วยภูมิปัญญาของแพทองธารคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ คิดได้แต่เรื่องโง่ๆทั้งนั้นน่ะ ไปกำหนดว่าต้องเปิดปิดด่านเท่ากันเนี่ยมาตรการทางการอาหารเขาก็กำหนดเข้ามา ดังนั้น ไอ้ตำแหน่งที่บอกว่าเปิดปิดด่านแล้วจะได้รับผลกระทบเป็นมาตรการทางทหารของเขาทั้งนั้นไม่ใช่ความคิดของแพทองธารมีแต่แพทองธารเท่านั้นแหละที่ไปบอกว่า เกรงใจกัมพูชาเขากรุณาอยากกำหนดมาตรการแบบนี้เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะมีอายุยืนยาวไปถึงขนาดไหนนะ ด้วยความสามารถทางความมั่นคงแบบนี้ เพราะอ่อนแอมากขนาดนี้ ไม่สามารถดำเนินการตามยุทธวิธีป้องกันประเทศตัวเองได้ขนาดนี้นะ ความล้มเหลวของรัฐบาลมันจะนำมาสู่รัฐล้มเหลวอย่างที่หลายท่านเรียนไป พอรัฐบาลอ่อนแอ รัฐบาลไม่สามารถสร้างการนำได้รัฐบาลไม่สามารถสร้างเอกภาพของประเทศได้ มันจะนำไปสู่รัฐล้มเหลว เพราะรัฐบาลไม่สามารถสร้างเอกภาพระหว่างประชาชนกองทัพกับรัฐบาลได้ ประชาชนไม่เชื่อรัฐบาล กองทัพก็ไม่เชื่อรัฐบาล กลายเป็นประชาชนกับกองทัพพูดเรื่องเดียวกันไอ้ สิ่งที่ประชาชนกับกองทัพพูด เป็นคนละเรื่องกับรัฐบาลพูด เป็นกองทัพกับประชาชนพูดเรื่องเดียวกันแต่รัฐบาลพูดอีกเรื่องหนึ่ง คุณจะตั้งองค์คณะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะแถลงข่าว พลเอกนิพัฒน์ทองไร้ก็บอกว่าจะแถลงข่าวรายวัน ผ่าน ผ่านทีวีของรัฐ เอ็น บี เอ็น บี ที ใช่ไหม ช่องสิบเอ็ดเดิมเนี่ย คุณจะแถลงรายวันและโฆษณาขนาดไหนก็แล้วแต่ตราบใดที่คุณแถลงเพื่อโต้กัมพูชาโดยไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชี้นำเนี่ย ยังไงก็ตกเป็นรองข้อมูลข่าวสาร สงครามข้อมูลข่าวสารนี่สำคัญนะก่อนที่จะรบกันด้วยกำลังด้วยอาวุธเนี่ย สงครามข้อมูลข่าวสารเป็นสงครามที่สร้างความชอบธรรม ของสาธารณะให้เกิดขึ้น ใครสามารถชี้แจงสังคมโลกได้ไหมแล้วมีมาตรการแบบนี้หรือไม่ กัมพูชาวิ่งไปฟ้องศาลโลก เราไม่จำเป็นต้องไปที่ศาลโลกแต่ชุดอธิบายที่ต้องอธิบายให้กับสังคมโลกได้เข้าใจคุณเตรียมพร้อมหรือยัง สิ่งที่คปท.เสนอกระทรวงต่างประเทศตอนที่ไปกระทรวงต่างประเทศ เสนอเป็นรูปธรรมมากครับ แต่ยังไม่เคยปฏิบัติ กองทัพเขาทำไปแล้ว กองทัพเชิญทูตทหารสามสิบกว่าประเทศสามสิบเจ็ดประเทศมาฟังทิศทางว่ากองทัพคิดยังไงทำอะไร นี่เป็นยุทธวิธีทางทหารคือเชิญทูตทหารมาฟังคำชี้แจงของกองทัพไทย แต่สิ่งที่เราเสนอกระทรวงต่างประเทศ ในขณะที่ กัมพูชาไปศาลโลก เรายังตั้งรับเนี่ยกระทรวงต่างประเทศเชิญทูตระหว่างประเทศมาฟังทิศทางหรือจุดยืนของประเทศไทยหรือยัง อันนี้สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่แถลงข่าวรายวันโดยไม่เป็นกิจจลักษณะที่เราเสนอคือทำเป็นกิจจลักษณะ กิจจลักษณะคือในนามรัฐบาลไทยมีลงผนึกเป็นทางการมีแถลงการเป็นจุดยืนและประกาศให้สังคมโลกได้เห็นอย่างชัดเจน ไม่ใช่ให้ใครออกมาแถลงข่าวเป็นรายชั่วโมงเป็นรายชั่วโมงไอ้นั่นเป็นไม่เป็นกิจจลักษณะ แต่กิจจลักษณะคือ กระทรวงต่างประเทศหรือรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นเจ้าภาพเชิญทูตที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย แต่ละทูต มาฟังจุดยืนของรัฐบาลไทยหนึ่งจุดยืนว่าอธิปไตยของไทยบริเวณนั้นช่องบก ปราสาทตาเมืองธมตาควายตาเมืองโต๊ะเนี่ย ประกาศเป็นของไทยอย่างเป็นทางการให้ทูตแต่ละประเทศเขาได้รับทราบแล้วประกาศบอกว่าไทยจะรักษาเอกภาพตรงนี้ไว้แล้วประกาศบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับศาลโลก คือมันต้องประกาศอย่างเป็นทางการเช่นนี้ไง ให้เป็นอย่างเป็นทางการขอย้ำอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วทำไมไม่ทำกันนะ ทหารเขาก็ทำไป ก็ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ผ่านมาเพราะรัฐบาลตั้งหลักไม่ได้ทหารเขาเลยเชิญผู้ทหารมาฟังว่าเขาจะปฏิบัติการแบบไหนตามขั้นตอนตามยุทธวิธีจากเบาไปหาหนักของทหาร แต่ของไทยไม่ใช่อะ ของไทยจากหนักลงหาเบาทหารจะทำหนัก รัฐบาลไทยเบาลงหน่อยเบาลงหน่อยเบาลงหน่อย ก็อย่างที่บอกอะ กลายเป็นรัฐบาลกับกองทัพกับประชาชนพูดคนละภาษาเรื่องความมั่นคง ดังนั้นสิ่งที่คปท.เสนอไปเนี่ย นักวิชาการหลายท่านเห็นด้วย นักวิชาการด้านความมั่นคงก็เห็นด้วยว่าไทยควรประกาศจุดยืนเช่นนี้นี่ภายในประเทศก่อน ภายในประเทศคือเชิญทูตมามาฟังจุดยืนของประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วออกแถลง แถลงการของรัฐบาลไทยอย่างเป็นทางการลงนามในรัฐบาลไทย สองคือว่าในเวทีระดับโลกเราไม่จำเป็นต้องไปที่ศาลโลก แต่เรามีความจำเป็นต้องชี้แจงกับระดับโลกให้เข้าใจถึงสถานการณ์ไม่งั้นข้อมูลข่าวสารที่ออกไปกลายเป็นกัมพูชาฝ่ายเดียวที่ไป ไปทำข้อมูลข่าวสารในสังคมโลก เราต้องวิ่งไปหานานาประเทศเพื่อไปชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจหรือให้ทูตแต่ละประเทศของไทยเนี่ยได้ทำความเข้าใจแต่ละประเทศ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่กรุงเทพได้แถลง ผมก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะคิดได้หรือเปล่า เพราะรัฐบาลมัวแต่ไปคิดว่าจะแย่งเก้าอี้ตำแหน่งรัฐมนตรีคืนจากพรรคนู้นพรรคนี้ โดยลืมคิดถึงตำแหน่งของประเทศไทย ตำแหน่งของประเทศไทยมันสำคัญกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีที่คุณแย่งกันอีกนะ คุณมัวแต่อยากคิดไปปรับคณะรัฐมนตรี พี่น้องประชาชนเขาไม่อยากให้ปรับคณะรัฐมนตรีเขาอยากไล่รัฐบาลทั้งรัฐบาล เขาไม่ได้คิดถึงการเล่นเก้าอี้ดนตรีว่าคนนี้ดังมหาไทยมานานแล้วเปลี่ยนมหาไทยเปลี่ยนกระทรวงการคลังเปลี่ยนคมนาคม เปลี่ยนกลาโหมเขาไม่ได้คิดแบบนั้นอย่างน้อยพวกเราคปทกองทัพลำรับพี่น้องที่นี่ไม่ได้คิดเช่นนั้นเพราะพี่น้องที่นี่อยากจะเปลี่ยนตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนู่นนะ คือมันมองไม่เห็นจุดยืนของรัฐบาลกัน ไม่ใช่แค่ความมั่นคงนะพี่น้องครับ ไอ้ที่เรามาพูดตอนนี้คือเฉพาะความมั่นคงแต่จุดยืนทิศทางการบริหารประเทศของรัฐบาลเราก็ไม่เคยเห็นนะ ทางเศรษฐกิจพี่น้องเห็นอย่างว่ามันจะพัฒนาไปทางไหน เดินทางไปต่างประเทศรถโชว์รถโชว์ตั้งแต่เศรษฐาทวีสินเดี๋ยวจะมีนักลงทุนระดับโลกเดินทางเข้ามาเมืองไทยมีนักธุรกิจลงมาลงทุนที่เมืองไทยมีมาสักคนไหม มีแต่ถอยออกไปมีแต่ถอนออกไป เดินทางแต่ละทีใช้งบประมาณสองร้อยถึงสามร้อยล้านบาท ใช้งบในการเดินทางไปโปรโมตตัวเองไม่ใช่โปรโมตประเทศไทย แล้วทิศทางเศรษฐกิจก็ยังไม่เจอ ทิศทางสังคมที่บอกว่าจะพัฒนาเศรษฐกิจคือทิศทางของคาสิโนอย่างนั้นเหรอ คาสิโนก็จะบอกว่าเป็นแหล่งพัฒนาเศรษฐกิจเครื่องยนต์อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องยนต์เครื่องใหม่ ที่นอกเหนือจากการท่องเที่ยว ขณะที่การท่องเที่ยวซบเซาลงเรื่อยๆเพราะเขารู้สึกไม่ปลอดภัยที่มาเที่ยวเมืองไทยเพราะรัฐบาลไม่สร้างความมั่นคงทางความปลอดภัยให้กับเขาได้ กับที่จะไปเล่น เร่งสร้างคาสิโน วันที่เก้าที่จะถึงเนี่ย เดือนนี้มิถุนาเก้ากรกฎาคมเป็นสัปดาห์ที่สองของการเปิดสภาสัปดาห์แรกคือวันที่สามกรกฎาคม สัปดาห์ที่สามวันที่สามกรกฎาคมจะเป็นการเปิดสภาอย่างเป็นทางการสมัยสามัญ เรื่องคาสิโนจอเป็นวาระแรก ก็ต้องวัดใจรัฐบาลพี่น้องครับ คือคุณจะดันทุลังเอาคาสิโนเข้าในขณะที่พี่น้องยังทะเลาะกันเรื่องเขตแดนอยู่หรือไม่มันจะกลายเป็นศึกในและศึกนอกของแท้แล้วทีนี้ มันยิ่งจะเพิ่มความแตกแยกภายในประเทศเพราะ คาสิโนก็อย่างที่เราเห็นพี่น้องทั้งประเทศเขาค้านกันอยู่แล้ว ปรากฏการณ์ที่แพทย์ลงชื่อ ทางศาสนาลงชื่อกันอาจารย์หมอหรือว่า ภาคสังคมต่างๆเขาลงชื่อกันได้เอาคาสิโนนี่มันเกิดปรากฏการณ์ให้เห็นอยู่แล้ว ถ้าดันทุลังเอาเข้ารอบนี้ แล้วรัฐบาลจะเอาหัวอยู่ไหนนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน รัฐบาลจะเอาตัวเองรอดหรือเปล่าภาวะหนึ่ง ไปเพิ่มความเข็ดความขัดแย้งภายในประเทศในขณะที่ ชายแดนก็เกิดความขัดแย้งแต่ไม่สามารถจัดการได้ วันที่เก้าที่เขาแถลงว่ามติ ยังไงก็ดันคาสิโนเข้าในสภาวันที่เก้าให้ได้ เราก็เป็นเจ้าภาพเหมือนเดิมแหละพี่น้องครับ งานนี้ก็หนีไม่ออกรับเป็นเจ้าภาพทุกเรื่องอยู่แล้ว วันที่เก้าเราก็ต้องระดมกันอีก ครั้งนี้ก็ต้องให้เยอะ คือระดมกันไปที่สภากันให้อีก อาจจะเยอะกว่าเดิมเพราะว่า รอบนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของ คาสิโน มันเป็นเรื่องที่สภาต้องมาพูดคุยเรื่องของบริเวณชายแดนด้วยซ้ำไป ต้องใช้พื้นที่เวทีของรัฐสภาในการอภิปรายเรื่องความมั่นคงให้มากขึ้น อย่ามัวแต่มาเถียงกันเรื่องคาสิโนไม่ใช่เรื่อง เปิดประชุมวันที่สามเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องคุยของเวทีสภาคือคุยกันเรื่องท่าทีต่อกัมพูชา สภาต้องกล้าสภาสสเนี่ยต้องกล้าอภิปรายแล้วแสดงจุดยืนในนามรัฐสภาประเทศไทย อย่าลืมนะครับอำนาจของไทยเนี่ยฝ่ายบริหารโดยรัฐบาลยังไม่กล้าแสดงจุดยืน ยังไม่มีความมั่นคงในการแสดงจุดยืนแต่สภาของไทยวันที่สามเปิดประชุมเนี่ย คุณต้องถกเถียงกันเรื่องความมั่นคง แล้วกล้าที่จะแถลงจุดยืนในนามรัฐสภาประเทศไทยต่อประเทศกัมพูชาให้ได้ แต่ถ้าสภายังไปมัวเถียงกันเรื่องคาสิโนก็ทั้งรัฐบาลและสภา มันก็อาจจะไปพร้อมๆกันนะพี่น้องครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งศึกนอกศึกใน ศึกในศึกนอกมันรุมเร้าแต่พอหันหน้าไปมองนายกรัฐมนตรี สิ้นหวังกว่าศึกนอกและศึกในอีก คือหันไปมองบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็รู้สึกหดหู่อยู่แล้ว หันไปมองสภาก็รู้สึกหดหู่อยู่แล้ว แต่พอหันไปมองหน้านายกรัฐมนตรี ใจลงอยู่ที่ตาตุ่มทันทีเลย มันรู้สึกหดหู่กว่าสิ่งใดทั้งสิ้น เห็นหน้านายกรัฐมนตรีแล้ว คิดถึงข้อศอกหมาจะดีกว่านะ คิดว่าข้อศอกหมาเป็นยังไงก็หันกลับไปดูข้อต่อแล้วกันนะ ไม่กล้าเปรียบเทียบให้ดีกว่านี้แล้วล่ะ คือมันไม่มีอะไรจะพูดถึงนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารได้ดีกว่าข้อศอกหมาแล้ว